สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านครับ เข้ามาใหม่นะครับ บัสเทคนะครับคันนี้เครื่องเสียงชุดใหญ่ แต่งพร้อม ออกงานได้เลยครับ โอเคบัสมาอีกแล้วครับ สวยครับคันนี้ เครื่องหลัง เครื่อง อี พี วัน ครับคันนี้ สวยๆ รถสามศูนย์ครับ ขายแล้วนะครับคันนี้ เฟืองท้ายฮีโน่ โอ้ทรงมาสวยเลยครับ ขายแพ็คคู่ครับ หนึ่งหนึ่งสามแปด หนึ่งหนึ่งสามเก้าครับทะเบียน เครื่องเสียง ชุดใหญ่ครับอันนี้ เบาะสองสอง ไฟเทคอะไรมาครบเลยครับคันนี้วิ่งออกงานได้เลยครับซื้อไปวิ่งงานเลย สวยครับ โอเคเลยครับ ขายแล้วนะครับ แพ็คคู่ครับสองคันนี้ ไปดูหนึ่งหนึ่งสามเก้าครับ สามศูนย์หนึ่งหนึ่งสามเก้า สวยครับ คันนี้เครื่องวางหลังสเกนเนี่ย เฟืองท้ายฮิโน่ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ จัดเต็ม เบาะสองสองเหมือนกันครับ บัสชั้นครึ่ง ไฟเทคมาพร้อมเลยนะครับ คลิปนี้เรียวๆเลยครับไม่ตัดต่อ สวยๆครับ หกล้อมีนะครับ ฮิโน่ มินิบัส เข้ามาอีกคันนึงครับ รถใครหาไปวิ่งโรงเรียนก็ มาดูครับ แสนกว่าบาทครับ นี่ก็มินิบัสอีกหนึ่งคันนะครับ แสนกว่าบาทครับคันนี้ วิ่งโรงเรียนได้เลยครับคันนี้ ใครสนใจก็ดูเบอร์โทรนะครับใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ หกล้อไดนา โตโยต้าไดนาหนึ่งคันครับ คอกเหล็ก กระบะใหญ่นะครับ พื้นเหล็กนะครับ ยางเจ็ดร้อย วิ่งใส่ของได้ครับขนของได้นะครับ ในไร่ในสวนก็ได้ครับคันนี้ ภายในสวยครับ ภายในสะอาดนะคันนี้ ใครหาอยู่ก็รีบมาดูนะครับ ประตูนิ่มๆครับ โตโยต้าไดนานะครับ มินิบัส สองคันหกล้อฮีโน่ หนึ่งคันครับ รถสวยๆ คันนี้ติดกล้องหน้าครับแถมกล้องหน้าด้วยนะครับ เบาะสองสองนะวิ่งโรงเรียนได้เลยครับ รับส่งนักเรียนได้ครับคันนี้ แถมกระเป๋าเก็บเงินด้วยนะครับ อ๋อมีเงินด้วยครับ ใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรใต้คอมเมนต์นะครับ ขายทุกคันนะครับผม โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับคันข้างหน้าก็ขายนะครับ เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ